พยัญชนะตัวที่ ยี่สิบสาม เป็นพยัญชนะตัวสุดท้ายสำหรับการเรียนพินอินละค่ะ คือตัวอะไรเอ่ย ตัววู นั่นเองค่ะ อ่า ทีนี้ตัววูครูไหมอยากจะให้เด็กๆจดเพิ่มลงไปอีกนิดนึงนะคะ ตัวอู เนี่ยก็เป็นพยัญชนะกึ่งสระเช่นเดียวกับตัว อี เหมือนกันนะคะ ทีนี้เดี๋ยวพยัญชนะกึ่งสระเดี๋ยวเราค่อยว่ากันในคลิปหน้า เดี๋ยวเรามาเรียนพยัญชนะของตัววูก่อนนะคะ อ่า ทีนี้ดูคำที่หนึ่ง ออกเสียงตามคุณครูนะคะ วอ วอแปลว่าอะไรลูก คำนี้เป็นคำพื้นฐานสำหรับการเรียนภาษาจีนเลยวอแปลว่าฉัน หนี่แปลว่าเธอ ท่าแปลว่าเขานั่นเองค่ะ คำที่สอง ไหวกง ไหวกงแปลว่าอะไรลูก อ่า เก่งมาก ไหวกงคือคำว่าคุณตา นั่นเองค่ะ อ่า ไหวกง喜欢橙子外公喜欢橙子คุณตา喜欢แปลว่าอะไร ชอบ橙子ยังจำกันได้ใช่ไหม橙子แปลว่าส้มนั่นเอง อ่าไหวกง喜欢橙子แปลว่าคุณตาชอบส้มนั่นเองค่ะ อ่า เมื่อมีไหว้กงแล้วเราต้องคู่กันไหว้กง เมื่อมีไหว้กงเราก็ต้องมีไหว้ผอ อ่า อ่านออกเสียงตามครูไหมอีกครั้งนะคะ ไหว้ผอแปลว่าคุณยายนั่นเองค่ะไหว้กงคุณตาไหว้ผอคุณยายอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราลองทบทวนคำศัพท์ทั้งสามคำใหม่อีกหนึ่งครั้งนะคะคำที่หนึ่งวอ วอฉัน ไหว้กง ไหว้กงคุณตา ไหว้ผอ ไหว้ผอ คุณยายค่ะอ่าวันนี้ได้เรียนพยัญชนะครบแล้วนะคะทั้ง ยี่สิบสาม ตัว อย่าลืมนำพยัญชนะที่คุณครูสอนกลับไปฝึกทบทวน ฝึกหัดเขียนเยอะๆนะคะ คุณครูไหมบอกแล้วว่าการเรียนภาษาจีนไม่ใช่เรื่องยากเลย ถ้าหนูขยันหมั่นทบทวนหมั่นฝึกฝนอีติ้งเฉิงกงเรียนภาษาจีนได้อย่างสำเร็จแน่นอนเลยค่ะอ่ากลับไปทบทวนเยอะๆนะคะ วันนี้เก่งมากๆเลยค่ะ สุดยอดมาก ลากันก่อนนะคะ ภาษาจีนคำว่าลาก่อน ภาษาจีนยังจำได้ไหมคือคำว่าอะไร จ่ายเจียนนั่นเองค่ะ ไหนลองพูดตามกันอีกครั้งนะคะ จ่ายเจียนลาก่อนอ่าเก่งมากค่ะ เจอกันในคลิปหน้าค่ะ จ่ายเจียน